สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกัน อีกเช่นเคยนะครับนานๆนะครับจะได้พบกันอีกครั้งนะครับเนื่องจาก นะครับงานช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะ มีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็วันนี้ พามาชมผลงานการขุด ของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็ ก่อนที่จะทำการขุดนั้นนะครับทางทีมงานของเรานะครับก็จะ ทำการแยกหน้าดินนะครับกองไว้เพื่อที่จะ ไว้ผสมกับดินเหนียวนะครับซึ่ง นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้าน ล่างนะครับจะเป็นดินเหนียวนะครับเราก็ เล็งเห็นความสำคัญของ ลูกค้านะครับ นะครับก็จะแยกหน้าดินไว้นะครับเพื่อที่จะได้ผสมกับ ดิน ชั้นล่างนะครับที่เราขุดขึ้นมานะครับ นะครับอย่างน้อยก็จะได้มี หน้าดินนะครับได้ผสม ได้ไว้ปลูกต้นไม้นะครับซึ่งหน้าดินก็สำคัญนะครับหน้าดินสำคัญมากเลย นะครับมากมากเลยนะครับถ้าเกิดการ ขุดแล้วไปถมหน้าดินทิ้งนี่เป็นหน้าที่อ่าเป็นหน้าเสียดายนะครับ เป็นที่เสียดายมากนะครับอืม เราก็ นะครับ นี่อย่างน้อยนะครับก็ได้ผสมนะครับ หน้าดินส่วนตรงนี้นะครับเอ่อ เยอะมากนะครับความลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ อ่าหลังจากห้าสิบเซนก็จะเป็นเริ่มเป็นดินเหนียวนะครับทีนี้ดินขุดยิ่งลึกนะครับก็ยิ่งเจอดินเหนียวก็ทำให้ อ่าดินเหนียวอาจจะ ไม่ยังไม่มีจุลินทรีย์อะไรเนาะเราก็ อย่างน้อยนะครับเราได้ผสมนะครับกับหน้าดินนะครับซึ่ง นานๆไปก็จะ มีจุลินทรีย์นะครับ ดินเหนียวใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ดีเช่นกันนะครับแต่ว่า กว่าจะ ปรับสภาพนะครับปรับสภาพได้นะครับมันก็ค่อนข้างจะนานนะครับ ถ้าเกิดการผสมหน้าดินนะครับมันก็จะทำให้การปรับสภาพของดินเหนียวนั้น เร็วขึ้นนะครับทำให้ เจออากาศเจอ แดดนะครับเจอฝนนะครับ นะครับมันก็จะเกิดการ ปรับสภาพได้นะครับถ้าเพิ่งขุดมาใหม่ๆนี่จอบแทบจะขุดไม่เข้าเลย นะครับเพราะว่าเหนียวมากนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะปั้นเอาไปปั้นรูปเนาะ อ่าปั้นไอ คิดถึงตอนสมัยเด็กๆนะครับ เรียนวิชาศิลปะนะครับคุณครูก็จะให้เด็กนักเรียนนะครับซึ่ง ไปหาดินเหนียวมานะครับเพื่อที่จะ ได้เรียนปฏิบัตินะครับตอนสมัยแต่ก่อนจะเรียนปฏิบัติด้วยจะเรียน ควบคู่กับทฤษฎีเนาะ มันก็นี่แหละครับปั้นเป็นลูกกระสุนยิงหนังกระติกก็ได้ <laughs> อ่า นะครับเป็นการดีนะครับถ้า ท่านใดที่ กำลังจะศึกษาหาข้อมูลนะครับก็หรือว่ากำลังจะขุดนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ เขาแยกหน้าดินให้ด้วยนะครับ แยกหน้าดินให้ด้วยนะครับนี่ เราจะแยกกองไว้นะครับแล้วก็ส่วนดินเหนียวนะครับนี่ นี่คือเป็นดินเหนียวนะครับเราจะไว้ชั้นใต้ ชั้นล่าง พอปูดินเหนียวเสร็จนะครับเราก็จะ โกยหน้าดินนะครับกลบมาอีกทีหนึ่งหรือว่าผสม ผสมให้มันเข้ากับดินเหนียวนิดๆก็ได้นะครับก็ยิ่งดี นะครับ ดูระหว่าง พื้นดินเดิมนะครับ นี่ก็ขุดลงประมาณ ห้าหกสิบเซนได้นะครับ เนี่ยเราจะแยกหน้าแยกเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แยกกองไว้นะครับ เดี๋ยวจะจะขุดร่องขุดสระนะครับ เอาดินชั้นล่างนะครับมา ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เอาดิน หน้าดินโปะ ข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หน้าดินก็สำคัญนะครับในการเพาะปลูกอะไรต่างๆนะครับทำให้การเพาะปลูกนั้น ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ เราไม่ต้องลงทุน เอาปุ๋ยมา ปรับปรุงเยอะเท่าไหร่นะครับก็นิดๆหน่อยๆก็ปลูกได้แล้วก็ค่อยปรับปรุงตามเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ขุดใหม่นะครับอืมเราอย่างน้อยเรามีหน้าดินเดิมอยู่ก็ ช่วยได้นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเราแยกหน้าดินไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่จะทำโคกหนองนานะครับก็อย่าลืมนะครับแยกหน้าดินไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ สำหรับข้อมูลดีๆให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลัง ติดตามชมช่องของเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับเรา จะสร้างคุณภาพให้ ลูกค้านะครับ ใช้ประโยชน์ใช้งานได้สูงสุดนะครับขอบคุณสวัสดีครับ